ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปตึก YG กันค่ะ เรานะคะจะไปออดิชั่นเป็นสมาชิกคนที่
ไม่ดีค่ะ
แปด กับคนที่ เก้า ของ Baby Monster นะคะดิฉันชื่อชิกิดาวนะคะ
ใช่ ดิฉันชื่อเฮโยค่ะ เพราะเราเป็นชิคเก้นเฮโยนะคะ เป็น Monsters Inc ค่ะ
<coughs> เราขอไปดูตึก YG เห็นกับตาหน่อยเถอะ ตั้งแต่เกิดมาเป็นติ่ง BLACKPINK ติ่ง ทเวนตี้วัน มาก็ยังไม่เคยเห็นตึกเขาเลย
ใช่ จะไปหากาแฟกินด้วย
ถ่ายกะแลฟูกินด้วยปะใครอยากไปเจอที่ตึก YG ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงสถานีแล้วนะคะ ใครที่อยากมา YG นะ มาออกที่สถานีหับแจยองอะไรสักอย่างอะ
เออครับ
ประตูแปด แต่ว่า
มันมีภาษาอังกฤษเขียนว่า Ho Children Service Center อะไรสักอย่าง
สักอย่างแต่ว่าถ้าฟังเราเราไม่รู้เรื่องก็ไป search หาในเน็ตนะคะ มีเพราะคนมาตึกเยอะเหมือนกัน
ใกล้ถึงแล้วตื่นเต้นเนาะเดี๋ยวขอวอร์มเสียง
เดี๋ยวค่อยไป warm หน้าตึกให้อย่างได้ยินมึง เราต้องแบบว่า
เราเลือกเพลงอะไรดีอ่ะ
project เสียงแล้วแบบว่าคนไม่กูว่าคนไทยอ่ะขึ้นชื่อเรื่องเต้น
อ่ะ
น้องชิกิต้าก็เต้นเก่ง น้องลิซ่าก็เต้นเก่งน้องแพพาริพาก็เต้นได้ลองได้เพราะนั้นเราต้องเต้นเดี๋ยวเราไป twerk
ใช่ เดี๋ยวเจอน้อง แต่ว่าเดี๋ยวขอคิดชื่อ ชื่อที่นี่ก่อน
ชื่ออะไร
ชื่อจริงนี้ชื่อพีรพลใช่ไหม
เออ
ชื่อน้อง People
น้องพีโพส่วนฉันชื่อน้องอ๋องฉันชื่ออลิสละกันขึ้นต้นด้วยเอเหมือนกัน
อลิคริโซ
อลิส <laughs> เดี๋ยวเราจะไป twerk กันหน้าตึกนะคะ ให้อย่างมองลงมาจากชั้นบนแล้วว่าว้าวสองคนนี้ควรเป็นศิลปิน แอล จี บีทีคนแรกของค่าย
เอลหวาน ใช่
ไปค่ะ ตื่นเต้นจังเลยจะได้ออดิชั่นแล้ว พี่อย่างเขาจะชอบซื้อคอนเซปต์ dog group แล้วไหมนะ
เออศิลปินที่เป็นคนแต่ว่า
ที่เรา <laughs> นั่งเหมือนหมาอีดอกเธอเป็นหมากลุ่มแรกของ
เดบิวต์เป็นหมา
YG ตีตลาดหมาแล้ว
เออ
นี่ไงศิลปินหน้าหมา หมาน่ารัก นี่ถึงแล้วจ้าตึก YG จ้า เราจะมาหา คุณแม่ปักบอม คุณแม่ ซี แอล
ตึก วายจี
วายจี
ทัวริสต์ปะ
ตัวลิปปะ นี่ไงนึกออกปะ YG ที่ฉันใฝ่ฝัน แม่ปักบอมฉันอยู่ไหมน้อง ดูหน้าเขา โหมึงดูดิ ตอนฉันสมัยเจ็ดปีที่แล้วฉันมา มันมีแค่อันนี้เว้ย ซึ่งอันนี้มันเปลี่ยนเป็น The Black Label ไปแล้ว
แต่ตอนนี้เป็น
แต่ว่าตอนเนี้ยด้วยความแบบ BLACKPINK เอยอะมึงทำให้เขามีขนาดเนี้ยใหญ่มาก
Black Label คือใช่น้องเหรอ
ก็ใคร ในเครือแหละ ใหญ่มาก วายแต่แล้วครับเนี่ยไม่มีใครเข้าหรอก นี่เราสองคนก็มานั่งคาเฟ่ของ YG นะฮะ
นั่งข้างหน้าแบบกูงงมาก
ซึ่ง มึงนั่งข้างหน้าตึกเลย ตึกเลย แต่วันนี้โชคดีไม่ค่อยมีคนแบบว่าปกติหน้าตึกมันก็จะมีคนแบบ คนไทยคน
เออ
แฟนคลับอะไรเงี้ยมารอแต่วันนี้ไม่มีเลย มีแค่พวกเรา เห็นไหม
รถคุณโอปอเข้าไปแล้ว
รถคุณโอปอลโทรมาเมื่อกี้ เฮ้ย YG เดี๋ยวขึ้นไปออดิชั่นนะพี่อย่างรอแป๊บนึงขอกินกาแฟแป๊บ
เดี๋ยวไปหานะ
เดี๋ยวไปหานะ YG mass แล้วแหละเพราะว่าล่าสุดมีทัวร์มาลงเลยมึง
เข้าใจคำว่าทัวร์ลงปะ
นี่ YG เนี่ยมึงรถทัวร์มาลงหน้าตึกเลย
อืม
แล้วมึงกับกูจะสู้เขาไหวหรอ ขึ้นไปดู shop ไอ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูช็อป
แต่เราไม่ซื้อนะเพราะเราไม่มีเงิน
ที่ระลึกอะไรเงี้ย
เออ แต่เมื่อกี้เราโต๊ะข้างหลังเราอะเมื่อกี้นะไม่ใช่โต๊ะนี้นะเป็นคนไทยที่แต่งตัวเป็นม่านนักธุรกิจเป็นคนมีอายุแบบธุรกิจ
ธุรกิจแบบเนียบสุดๆรวย
เนี้ยสุดแล้วพูดภาษาไทยเหมือนแบบว่าเขาว่ามาติดต่อธุรกิจอะไรกับทาง YG พอเขาเดินเข้าตึกไปแล้วก็มีบริการดมารับอะไรเงี้ย
เมื่อกี้ ฉันฉันก็เลยเมื่อกี้ฉันก็เลยแบบ
ฉันว่าต้องเป็นคนจากค่ายเพลงที่ไทย
เออฉันก็เลยร้องเพลงของค่ายนั้นออกมา
ซึ่งเขาก็ไม่ได้อีอะฉันก็เลยลองของทุกค่ายไปเรื่อย
แล้วฉันแบบฉันก็ว่า ฉันเก่งมาจากไหนอย่างงี้ฉันร้องอย่างนี้
เออฉันว่าจี เอ็ม เอ็ม แน่เลยฉันว่าเป็นคนจาก จี เอ็ม เอ็มแน่เลยอะ
หรอแล้วจริงๆเมื่อกี้ตอนที่เขาเดิน
เพราะเขาดูแบบมีแบบอิทธิพลอะเขาดูแบบ
โอ้แต่งแบบ
แต่งโค้ทแต่งดีเลยแล้วเขาก็เดิน
เขามาคุยธุรกิจเราก็ตกใจนะ
เดินเข้าตึกไปละ
ซึ่งเราน่าจะเดินตามมาแล้วบอกว่าเป็น driver อะ
เป็นเป็นเป็น driver ของเขาว่าอีดอกแต่เดี๋ยวขึ้นไปดู shop กันนะคะ นี่เดินขึ้นมาก็จะเจอโปสเตอร์ของ น้องลลิสา น้องเซ่เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็จะมีพี่จีซูแล้ว แล้วก็เป็นหุ่น วงนิว
ฉันจะฉันจะอยู่ช่องนี้
ฉันจะอยู่ช่องนี้เป็นช่องทิ้งขยะ หรอข้างบนหรือเปล่า
มันเป็นชั้นสองของมันเป็นชั้นสองของคาเฟ่
ชั้นสามไงมีชั้นสามอีก
อ้าว แต่มันไม่มีป้ายเนี่ย
หลังไปก็เกิดมั่วขึ้นไป โอ้ยอันนี้ก็วิวน่าจะดีกว่าปะเพราะว่า คาเฟ่เขามีสองชั้นนะอันนี้ก็จะเห็นมุมสูงอาจจะเห็นศิลปิน เออว่ะมึงกูว่าไม่ใช่แล้วแหละ
ลงไป
กูว่าลงข้างล่าง
เขาจับเรา
โง่อีกแล้ว อ๋อนี่ไงเป็น shop ทัวร์เขามาลงซื้อของใน shop ไว้ของฝาก นี่แล้ว staff only ก็คือ <laughs> เป็นโรเซ่นะ
อยู่ข้างในนะ
อยู่ข้างในเหรอ อยู่ข้างในไหมเนาะโรเซ่ อ๋อนี่ไง นี่ BLACKPINK แบ็คลิงพุง แล้วเราก็ได้น้องอัลบั้ม Born Pink กลับบ้านนะคะ
แบบงงๆเหรอ
แบบงงๆจริงๆแต่ว่าตั้งแต่เป็นติ่ง BLACKPINK มาก็ยังไม่เคยอุดหนุนอัลบั้มเขาสักอัลบั้มแหละยกเว้นของน้องลิซ่า
เออ
ก็มาถึงที่แล้วมันตกแค่ห้าร้อยบาทอะก็
เฟสแบ็คพิงก็ต้องเฟสแบ็คพิง
ก็จะไม่ได้ยังไงอะ ก็เอออุดหนุนเขาละกันเดี๋ยว ขอให้มีอีกอัลบั้มนะคะแล้วจะมา วันนี้เราต้องไปก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมีนัดออดิชั่นอีกค่ายหนึ่งเพราะว่าค่ายนี้ไม่ผ่านเกณฑ์น้ำหนักและ การ makeup ไม่ผ่าน
มันเหมือนมันไม่ผ่านตั้งแต่ป้อมเลยงงมาก
งงมากแต่ว่าเดี๋ยวเราขออนุญาตไปอีกค่ายนึงดีกว่าซึ่งเป็นค่ายทหาร
ใช่ค่ะไหทองคำเรคคอร์ดนะ
ที่ <laughs> ไปค่ะ บ๊ายบายนะคะ YG เจอกันใหม่
ตอนฉันได้เป็นศิลปิน
ตอนนี้ฉันได้เป็นศิลปินที่ศิลปินตัวจริงไม่ได้วัดกันที่ยอดวิวนะคะ
คอร์ผัดเซมคอร์คอร์คอร์ฟิลคอร์ฟิลค่ะ
คอลฟิลค่ะ บ๊ายบายค่ะ